คณะกรรมการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดร้อยเอ็ด Princess มหาจักรี Award ประเมินเชิงประจักษ์รายนางการธิลาทาศิลา ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองกุง อำเภอเสลภูมิ บ่ายวานนี้เมื่อเวลา 13 นาฬิกา รองศาสตราจารย์ดร.กชพร นำนาผล อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด เป็นประธานการประเมิน ครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ณ โรงเรียนบ้านหนองกุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 เขต 3 รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 27 หัวหน้าหน่วยงานทางการศึกษา ผู้ทรงคุณวุฒิ คณะอนุกรรมการฝ่ายวิชาการ ศึกษานิเทศ บุคลากร เจ้าหน้าที่ครุสภาจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมประเมินโดยพร้อมเพรียง โดยมีนายสมัครสงวนรัฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกุง นายสมหมายอุ่นเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบาโคหนองแคน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน ตัวแทนศิษย์เก่า คณะครู นักเรียน ตัวแทนผู้ปกครอง ให้การต้อนรับและเข้าร่วมการประเมิน รองศาสตราจารย์ดร.กชพร นำนาผลกล่าวว่า การประเมินเชิงประจักษ์ในวันนี้ เพื่อประเมินนางการธิลาทาศิลา ตำแหน่งครูเชี่ยวชาญ โรงเรียนบ้านหนองกุง ครูผู้ได้รับการเสนอชื่อ เพื่อรับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดร้อยเอ็ด โดยนางการธิลาทาศิลา ครูผู้ใช้กิจกรรมลูกเสือ บูรณาการใช้สื่อเทคโนโลยีนวัตกรรม ในการจัดการเรียนการสอน ด้านสังคมศาสนาและวัฒนธรรม ให้ศิษย์ห่างไกลยาเสพติด มุ่งสั่งสอนศิษย์ให้เรียนรู้ได้ด้วยตนเองหรือ Learning by Doing โดยนางการธิลาทาศิลากล่าวว่า ตนเองมีความภาคภูมิใจที่ลูกศิษย์ได้ใช้หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาไปบูรณาการในการดำเนินชีวิต จนประสบผลสำเร็จด้านการประกอบอาชีพต่างๆมากมาย เช่นข้าราชการครู พนักงานราชการ ลูกจ้างของรัฐ ทั้งนี้ยังได้เป็นวิทยากรด้านยาเสพติดให้กับเยาวชนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดและใกล้เคียง ให้เห็นโทษและภัย รวมทั้งห่างไกลยาเสพติด เพื่อให้สังคมไทยเป็นสังคมที่ห่างไกลยาเสพติด
คุณ ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านคณะครู ค่ะบุคลากรของโรงเรียนนะคะ ดิฉันขออนุญาตแนะนำ คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 4 ปี 2564 ประเทศไทยนะคะที่ ได้รับการเสนอชื่อนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทางสำนักงานเขตร้อยเอ็ดเขต 3นะคะที่ได้เสนอชื่อนะคะในการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ในคณะกรรมการชุดนี้ก็จะมีท่าน รองพิญโยสีม่วงแล้วก็นะคะคัดเลือกให้เหลือ 3 นะคะและคัดเลือกให้เหลือ 1 หนึ่งนั้นก็คือรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประเทศไทยนะคะซึ่งการคัดเลือกนั้นจะมีทั้งสิ้น 11 ประเทศนะคะคือประเทศในอาเซียน 10 ประเทศ และติมอร์เลสเต้ 1รางวัลก็จะเป็น 11 ประเทศ เป็นรางวัลอันสูงเกียรติยิ่งนะคะซึ่งหลักเกณฑ์วิธีการก็จะแตกต่างจากการคัดเลือกโดยทั่วไปนะคะในประเทศไทยนะคะก็เมื่อคัดเลือกนะคะ1รางวัลเป็นรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี อีก2รางวัลนะคะที่
มัธยมศึกษาตอนต้นก็คือขยายโอกาสการศึกษานะครับ มีคณะครูและบุคลากร 20 คนนะครับ โดยมีผมนายสมัครสงวนรัตน์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกุง ใน วันนี้นะครับ ท่าน ร่วมประเมินใน โครงการนี้นะครับ เดี๋ยวท่านคุณครูการศิลา ก็มีความคิดเห็นว่า ท่านอาจารย์คุณครูการศิลาทาศิลานั้นเป็นบุคคลที่มีคุณค่า เป็นบุคคลที่เสีย สละทำคุณประโยชน์แก่วงการศึกษา แก่ลูกศิษย์ลูกหา นะครับจากที่ท่านที่มาอยู่ที่นี่จำนวน 18 ปี มีลูกศิษย์ลูกหาอย่างน้อยๆก็ 20 รุ่น มีผู้ที่ประสบผลสำเร็จมากมายนะครับ ที่กล่าวมาในตรงนี้ตรงในรูปภาพก็คือ นักเรียนกลุ่มที่แบบเคยเป็นลูกศิษย์เก่า และมีปัญหาในด้านครอบครัวนะครับ อาจจะเป็นครอบครัวแตกแยก ครอบครัวขาดความอบอุ่น ครอบครัวยากจนนะครับ ซึ่งคุณครูการกีฬานั้นให้การปรึกษาหารือตลอด ผมมาอยู่ที่นี่2 ปีครึ่ง ผมไม่เคยเห็นว่าคุณครูคนไหนนะครับ ที่ว่าเด็กหรือว่าลูกศิษย์ลูกหา เวลากลับมาจากโรงเรียน ถึงแม้ว่าจะเรียนจากที่อื่น หรือจากกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นตอนปีใหม่สงกรานต์หรือว่าปิดเทอม ถึงตอนเย็นจะมาเล่นกันอยู่ตรงนี้นะครับ บ้านพักท่านอยู่ตรงนี้ โครงการกีฬานั่นแหละ นะครับ รอบพูดง่ายๆนะครับขอสู้อีกรอบหนึ่งนะครับ ในฐานะโรงเรียนบ้านหนองกุงวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่มาเยี่ยมอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการมาเยี่ยม และก็เป็นการประเมินด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ไม่ได้เป็นผู้บริหารโรงเรียนของท่านคุณครูการทีลาทาศิลา ผู้เข้ารับการประเมินในครั้งนี้ แต่ว่า ก็ได้มีครูการทีลานี่ ถ้ากลุ่มให้รับผิดชอบ ในเรื่องงานไหนนะครับ กลุ่มก็สบายใจได้เลย เพราะว่าท่านเป็นคนที่ รับผิดชอบงาน เอาใจใส่ต่องาน แล้วก็ขยันนะครับทำงานหามรุ่งหามค่ำนะครับ ในบางครั้งกลุ่มต้องการข้อมูล ซึ่งเป็นข้อมูลในเชิงลึกข้อมูลหลายๆอย่าง ไม่เสร็จท่านก็ทำงานต่อจนทุ่มสองทุ่มนะ ท่านถึงกลับนะครับ ก็ท่านเป็นบุคคลที่มีความเอาใจใส่เป็นอย่างดียิ่งนะครับ แล้วผมก็มองว่าท่านคุณครูการทีลานี่ท่านเป็นคนที่พัฒนา ในทุกมิตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตน พัฒนาคนหรือพัฒนางาน การพัฒนาตนเนี่ยเราก็เห็นเป็นเชิงประจักษ์นะครับ ท่านเป็นบุคคลแรกๆของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3ซึ่งได้รับคศ4ครูเชี่ยวชาญ ซึ่งหาได้ยากมาก ซึ่ง วิทยาฐานะเชี่ยวชาญนี่ ก็ไม่ได้มาง่ายๆไม่อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ จะต้องเป็นบุคคลที่มีความเอาใจใส่ความขยันหมั่นเพียร
คณะครู กลุ่มโพเงินนะครับ และก็เป็นของโรงเรียนบ้านหนองกุ่งที่ได้มีโอกาสได้เสนอชื่อคุณครูการทีลาทาศิลาส่งเข้ารับรางวัลนะครับถือว่าเป็นรางวัลที่ ทรงเกียรติอย่างสูงนะครับ ก็ถือว่าในความรู้สึกของผมก็ถือว่าคุณครูการทีลาทาศิลานะครับ สมควรที่จะได้รับรางวัลนี้ เพราะว่าท่านเป็นบุคคลที่ รับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับ อย่างจะเห็นได้จาก วิทยาท่านจะมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ที่ได้เป็นคุณครูได้เป็นเจ้าหน้าที่ต่างๆ ในบริษัทมากมาย ผมภูมิใจมากนะครับสำหรับคุณครูการทีลาเพราะว่าลูกสาวของผมเนี่ย คนหนึ่ง ก็ผ่านการอบรมฝึกสอนจากท่าน ตอนนี้ก็สามารถเข้าทำงานอยู่ที่บริษัทได้ สามารถดำรงชีพในสังคมได้ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจมากมายนะครับสำหรับคุณครูการทีลา และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผม เป็นฝ่ายบริหาร อยู่ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลโพเงิน ซึ่งจะประสานกับคุณครูการทีลาให้เป็นวิทยากรในด้านยาเสพติดกับเจ้าหน้าที่จากสภ.โพธิ์ทอง ซึ่งก็ได้รับการ ประสานเป็นอย่างดี แล้วก็ท่านคอยอบรมแนะนำคุณครูในโรงเรียนในสังกัดขององค์การบริหารส่วนตำบลโพเงิน 6 โรงเรียน ซึ่ง หลังจากที่ผ่านการอบรมนะครับ อีกประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมา
พบคุณครูอีกครั้ง ตอนที่ดิฉัน เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์ดิฉันก็ได้มาฝึกประสบการณ์ณโรงเรียนแห่งนี้ก็ได้มาพบกับคุณครูอีกครั้งได้มาร่วมงานกับคุณครูในฐานะคุณครูฝึกประสบการณ์วิชาชีพ1ปีจนกระทั่งดิฉันประสบความสำเร็จในทุกวันนี้คือได้รับตำแหน่งพนักงานราชการคุณครูก็ยังคอยถามไถ่ สารทุกข์สุขดิบไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวการงานต่างๆคอยให้คำปรึกษา ต่างๆผลที่ดิฉัน ขอโทษค่ะ ผลที่จากการสั่งสอนของครูณวันนั้นจนมาถึงวันนี้ทำให้ดิฉันประสบความสำเร็จในทางด้านการงาน ครอบครัวสามารถหาเลี้ยงชีพตนเองได้เลี้ยงครอบ
ยิ่งนะคะที่ได้มากล่าวคำชมให้กับคุณครูการทีลาทาศิลานะคะ คุณครูนะคะเป็นต้นแบบก็ว่าได้เลยค่ะ เป็นต้นแบบในการดำรงชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเทเสียสละกับลูกศิษย์ทุกคนนะคะไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานนะคะ ก็ยังเป็นครูที่อยู่ในดวงใจของลูกศิษย์เสมอมานะคะครูคอย ให้กำลังใจแล้วก็ ถามไถ่ทุกโอกาสนะคะ ตั้งแต่เรียนมานะคะหนูก็ได้เรียนกับคุณครูตั้งแต่ชั้นป .3 นะคะครูก็เป็นครูประจำชั้นนะคะมีกิจกรรมดีๆเทคโนโลยีใหม่ๆมีสื่อการสอนตื่นตาตื่นใจนะคะสำหรับเด็กบ้านนอก ถ้านับย้อนไปก็ไม่ค่อยมีสื่อสักเท่าไหร่ค่ะคุณครูมาบรรจุคุณครูย้ายมาสอนที่นี่นะคะก็ทำให้มีโอกาสได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นนะคะมีการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆให้กับเด็กบ้านนอกนะคะ แล้วก็ครูถือว่าเป็นแม่แบบที่ดีเลยนะคะ มีโครงการดีๆหนูก็เป็นหนึ่งคนที่ไปกับครูจน ตั้งแต่เช้าจนมืดค่ำนะคะไปตักบาตรที่บึงพระลานชัยนะคะ มีกิจกรรมดีๆให้ทำเสมอนะคะ รู้สึกตื้นตันใจมากเลยนะคะ หนูก็ คิดว่ารางวัลนี้นะคะ เหมาะสมที่สุดแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ คุณครูกันทีลาทาศิลาเป็นคุณครูประจำชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3ที่ดิฉันได้อบรมที่คุณครูได้อบรมสั่งสอนดิฉันนะคะ คุณครูจะเป็นคนที่ทุ่มเทในการทำงานมากค่ะ อบรมสั่งสอนลูกศิษย์และพูดลูกทุกครั้งกับลูกศิษย์ทุกคนค่ะ คุณครูสอนให้ นักเรียนทุกคนเป็นคนดีซึ่งดิฉันก็ไม่ได้เป็นเด็กที่เรียนเก่งค่ะเป็นเด็กเรียนกลางๆคุณครูก็จะคอยอบรมสั่งสอน บางวันคุณครูก็จะสอนพิเศษให้ในทุกๆครั้งหลังเลิกเรียนค่ะ คุณครูเป็นคนที่มีความมานะทุ่มเทมากกับลูกศิษย์ค่ะ เมื่อดิฉันได้เรียนในระดับทำให้ดิฉันมองคุณครูเป็นแบบอย่างที่ดีคุณครูเป็นคนที่สุภาพ และในช่วงวัยรุ่นคุณครูก็จะสอนเกี่ยวกับ เรื่องเพศเรื่องวัยรุ่นชีวิตในวัยรุ่นคือห้าม ท้องในวัยเรียนเพราะจะทำให้หมดอนาคตซึ่งดิฉันก็จะ ใช้ในชีวิตช่วงวัยรุ่นที่คุณครูสอนโดยความไม่ประมาทค่ะ และปัจจุบันดิฉันได้สอนกลับมาสอนที่โรงเรียนบ้านหนองกุงอีกครั้ง มีความยินดี มากค่ะ ที่คุณครูได้สอนให้ทำงาน บางงานดิฉันทำไม่เป็นคุณครูก็จะแนะนำสั่งสอนในทุกๆงาน คอยบอกคอยสอนในทุกๆอย่างที่ทำไม่เป็นก็จะแนะนำตั้งแต่ เริ่มมาสอนแนะนำเกี่ยวกับการพบปะผู้ปกครองทำยังไงให้เด็กรัก พูดจาไพเราะสุภาพอ่อนหวานค่ะ ค่ะดิฉันก็ขอขอบคุณค่ะ
โรงเรียนเก่า และก็แม่ที่กับผมเพิ่งเรียนจบ ก็คืออาจารย์แม่นิสรผลสุวรรณ และแต่ ตอนนี้ผมจะกล่าวถึงแม่คือ คนที่ อบรมสั่งสอนผมมาตั้งก็เพราะครู ศิษย์มีครูเหมือนงูมีพิษศิษย์ไร้ครูเหมือนงูไร้พิษ ต้นไม้ คือครู เครือคือนักเรียน ต้นไม้ตรง ต้นไม้คดเครือก็คด ต้นไม้ตรงเครือก็ตรง เพราะฉะนั้น ครูจะดี หรือนักเรียน จะดีได้ ก็เพราะอาศัยครู คำว่าครูนั้นศึกษาอยู่ตลอดเวลา ผมได้เห็นอาจารย์คือครูการทีลาทาศิลานะครับ ตั้งแต่ ผมเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อาจารย์ คุณครูการทีลานี้ท่านสอนดีมาก และก็อบรมสั่งสอนผมไปในทางที่ถูกทิศเหมาะสม
เท่านั้นก็สุขแล้วนะคะดิฉันขอขอบคุณค่ะ กิจกรรมการเรียนรู้ของในเรื่องของ โอวาท3นะคะใช้โยนิโสนะคะในการจัดทำกิจกรรมในตัวขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3โดยขั้นที่1เน้นการสอนและขั้นที่3ก็คือในเรื่องของการจัดกิจกรรมเข้าฐานเด็กๆโดยใช้กิจกรรมลูกเสือมาเข้าฐาน โดยจะแบ่งเนื้อหานะคะเป็น กลุ่มที่1เนื้อหานี้แล้วก็กลุ่มที่2อีกเนื้อหาหนึ่งกลุ่มที่3เนื้อหาหนึ่งแล้วก็จะเวียนใน3เนื้อหานี้เป็นฐานซึ่งใช้ของลูกเสือ แล้วก็สุดท้ายก็คือขั้นสรุปก็จะให้นักเรียนมาสรุปโดยเป็น กระดาษบุ๊กนะคะให้นักเรียนทำเป็นแผนผังนะคะเป็น mind mapping นะคะเด็กๆทุกคนก็จะทำ mind mapping ที่เขาได้รับความรู้ที่เขาได้รับแต่ละฐานนะคะก็ทำเป็น mind mapping เราสามารถทำให้เขาสรุปแล้วก็เข้าใจได้ด้วยตัวเขาเองนะคะรางวัลสูงสุดที่ภาคภูมิใจก็คือรางวัลคุรุสดุดีนะคะ มีความภาคภูมิใจมากเพราะว่าเป็นรางวัลสูงสุดนะคะใฝ่ฝันที่อยากได้รับรางวัลนี้นะคะด้วยความตั้งใจนะคะทุ่มเทกับลูกศิษย์นะคะเสียสละนะคะในเรื่องทุกๆอย่างนะคะทำให้ได้รางวัลนี้นะคะเราภูมิใจที่สุดนะคะแล้วก็
อีกรางวัลหนึ่งก็คือได้รับเลื่อนขั้นวิทยาฐานะด้วยเหตุที่ว่า เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทำให้สถานะการเงินก็จะคลอนแคลนหน่อยพอได้เชี่ยวชาญตัวนี้ก็ทำให้มีความรู้สึกว่า เราสามารถที่ดูแลลูกๆได้2คนนะคะดูแลพ่อซึ่งอายุ 83 ปีนะคะหลังจากที่ได้ เชี่ยวชาญตัวนี้ก็ทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นจากความชีวิตที่ดีขึ้นก็ทำให้เราภูมิใจในตำแหน่งหรือ ทำให้เราภูมิใจในวิทยาฐานะที่เราได้รับที่สามารถที่เลี้ยงเราครอบครัวดูแลเด็กๆจุนเจือเด็กๆเอื้อเฟื้อเด็กๆลูกๆที่เขาจะมีการเรียนรู้ในระดับขั้นต่อไปเราสามารถช่วยเหลือเขาได้สำหรับอันที่3ก็คือในเรื่องของ อันที่3เรื่องอะไรนะคะ อ๋อ ก็คือ เราจะเห็นได้ว่า ทำไมนึกไม่ออก อะไรนะคะอันที่3อะไรนะคะโทษที
รางวัลของลูกศิษย์ที่เรา
อ๋อ
สอนไป
ก็คือ จักสานไม้ไผ่นะคะเด็กๆนะคะ ลูกศิษย์ที่มาวันนี้ก็เป็นทีมหนึ่งที่ ทำให้เราได้เหรียญทองระดับภาคมา4 ปีซ้อนนะคะในเรื่องการจักสานไม้ไผ่ซึ่งสามารถให้เขาทำเองประดิษฐ์เองทำด้วยความสามารถของตัวเองนะคะนั่นภาคภูมิใจมากนะคะ4 ปีซ้อนของการทำจักสานไม้ไผ่ของระดับ มัธยมศึกษาปีที่1 ถึง 3นะคะของระดับภาคหลังจากที่เขาประดิษฐ์แล้วเขามีความภาคภูมิใจในผลงานของเขานะคะไม่ว่าในเรื่องของประสูติตรัสรู้อ้าวตรัสรู้ทำไงคะคุณครูคะเมื่อเขาทำ pop-up ขึ้นมาเปิดขึ้นมาแล้วทำให้เด็กๆนั้นมีความสนุกสนานผลงานของตัวเองหลังจากเข้าใจในผลงานตัวนี้แล้วก็สามารถทำเป็น pop-up ใหญ่ๆนะคะในรายๆทุกๆวิชาได้นะคะนั่นคือในเรื่องของ สื่อที่เขาเอาไปทำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการนำสื่อจาก YouTube จากในอินเทอร์เน็ตนะคะเขาจะใช้ในตัวนั้นสื่อ ใน YouTube มาเปิดให้เด็กๆดูคุณครูเคยเปิดให้เขาดูทำให้เขามีความว่าเอ๊ะมันเห็นในอินเทอร์เน็ตซึ่งแต่ก่อนนี้คอมพิวเตอร์นี่ จะไม่ค่อยมีเลยนะคะพอหลังจากนั้นเข้ามาแล้วทำให้เขามีความฝังใจว่าทำยังไงให้เด็กได้เรียนรู้ได้สนุกสนานไม่เบื่อหน่ายนะคะ สิ่งที่สำคัญคือต้องให้เด็กร่วมกัน
ประธานคณะกรรมการ ท่านผู้บริหารสถานศึกษาครับท่าน ประธานกรรมการขั้นพื้นฐานและก็แขกผู้เกียรติครับ จากที่ฟังคุณครู ที่การทีรานะฮะทาศิลาที่ท่านได้พูดถึงวิธีการขั้นตอนนวัตกรรมนั้นก็รู้สึกชื่นชมนะครับทีนี้จากที่ท่านได้ทำนั้นมันส่งผลขอถามนะฮะส่งผลในเชิงวิชาการของเด็กที่มันเห็นชัดเจนอย่างไรบ้างนะครับขอบคุณนะ
ลูกศิษย์สามารถที่จะนำความรู้ที่ได้อย่างเช่นในเรื่องของการพูดนะคะทักษะในการพูดยืนต่อหน้าสาธารณชนนะคะก็คือสามเณรซึ่งแต่ก่อนนี้สามเณรเนี่ยจะไม่กล้าพูดขี้อายนะคะ ดิฉันก็พยายามที่จะฝึกให้เขาพูดฝึกให้เขาทำกิจกรรมนะคะหลังจากที่ตัวนี้ให้เขาทำเองหรือปฏิบัติเอง ความกล้าที่ในการพูดต่อสาธารณชนก็ทำให้มีเพิ่มมากขึ้น ความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็เสริมแรงในการให้กำลังใจเขา นั่นคือผลของสามเณรที่เห็น